ฮัลโหล จะบอกว่าตอนเนี้ย ตื่นเต้นมากอยู่กับดารา
อยู่กับอ๋องนะฮะอยู่กับอ๋องนะครับ
โอ้ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยพี่ผมขอนั้นด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้ปอมนะอันนี้ชื่อปอมนะครับผมนี่ชื่อปอมนะครับอันนี้อ๋องปอมนะครับผมที่เป็นคู่จิ้นในโซเชียลแคมนะฮะ
หล่อไหมครับ โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวเราเราต้องมาทำความรู้จักนะครับ ผมว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
โอ้ไม่มีนะครับ
ก็ล้อเล่นวันนี้ก็มามาเจอกันนะครับ มาหา
ใช่
หาออฟฟี่นะครับ ที่รักปอมนะฮะแต่ไม่รู้จะโดนแฟนเขาต่อยหรือเปล่าวันนี้
ไม่ไม่คือจริง ๆ แล้วพี่ก็ยังยังไงก็เป็นผัวคนโตแล้วก็ผัวคนเล็กอยู่เหมือนเดิม
อ่ะ อันนี้อันนี้ผัวไม่ไม่อันนี้มีสามสามสามแล้วนี่ผัวคนโตอันนี้ผัวคนกลางอันนี้ผัวคนเล็กไอ้ร้ายอ่ะ
จริงๆอ่ะ
ร้ายจริงอ่ะ
ก็จริง ๆ แล้วอยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่าไม่ต้องคิดมากเพราะว่า ทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์เพราะยังไงก็เป็นของพี่หมด
เออเฮ้ยล้อเล่นแหมเราเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
วันคู่ วันขี้วันนักขัตฤกษ์
ขนาดเลิกนะครับ แต่ไม่ได้น้อยนี่ได้น้อยนะถ้าจะเลิกได้น้อยสุดนะ
ได้ได้น้อยแต่แต่พอได้ทีนี้
หนักหนักหนักนะ
เฮ้ยพูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ได้น้อยแต่หนักนะตอนนี้ไปต่อไหนไหมครับ
วันนี้ไม่ต่ออยู่ร้านสามวันสองคืนนี่แหละบ้าน
ครับมามาอุดหนุนได้นะมันก็ออฟฟี่อยู่ที่นี่นะครับ ผมมาเจอออฟฟี่ตัวจริงได้นะครับ ที่นี่นะครับบ่อยๆเพราะเพราะนางเที่ยวทุกคืนนะครับผม
อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วคือครอบครัว
ไม่ค่อยแล้วใช่ไหม
พักผ่อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ก็ฝาก ใครวะ มานี่ดิอุ้ยหล่ออ่ะคนนี้อาจจะเป็นผัวคนใหม่ในอนาคต
เอ้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฟินครับฟิน
ชื่ออะไรนะ
ฟินครับ
คือฟินเป็นไงเป็นไง
น้องเขาไม่น้องเขาบอกว่าเห็นเราเราฟิน
เอ้ย สวยมาก
สวยมากใช่ไหมชอบปะ
เจอพี่แล้วนะครั้งที่แล้วที่นี่
เอาละเคยนะนานแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ